มา ทุกคน กินไข่ลูก มื้อนี้มีไข่ลูกกับแจ่วส้ม ผักหน่อยหนึ่ง ไข่ลูกยั่วๆ พุ้น ว่าสิถ่าย ว่าสิไลฟ์เด้อ เข้าไลฟ์บ่ได้ เน็ตช้า เน็ตสุดช้า เอาเป็นคลิปเอาเนาะทุกคน เอาคลิปซะ เพราะว่าเน็ตมันบ่ได้ เบิ่งไข่ลูก นี่นึ่งสุกใหม่ๆ เลยนี่ ซื้อมานึ่งเองเลยเด้นี่ โอ้ สุดยอด แจ่วส้ม ว้า อุ้ย ผักคะ อยากไลฟ์สดอยู่แต่มันไลฟ์บ่ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อทุกคน และตอนนี้สามารถส่งดาวได้เลยเด้อ ผู้ใดอยากสนับสนุนหรือว่าอยากให้ของขวัญหั้นนะ ก็กดได้เด้อ แจ่วส้ม แจ่วส้มก็ตำเอง ไข่ก็นึ่งเอง สุดยอด กินไข่ลูกก็มีผักแพว บ่ฮู้ว่าการเอาลงคลิปมันจะได้เต็มบ่ แต่ก็กดเบิ่งในติ๊กต็อกก็ได้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามทาง TikTok ได้ ยั่วสุดเลยแจ่ว เจ้าส้มข้อยตำเองพุ่น แบบ หลายโพดใส่เจ้าจึงบ่มีบ่อนสิวาง หน่วยที่สอง ยังฮ้อนๆ เลย ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคน เข้าเป็นเพื่อนได้แต่ต้องกดติดตามนำเด้อ กดติดตามกด Subscribe ให้แด่ บ่แม่นว่าเป็นเพื่อนซื่อๆ เด้อเจ้า ต้องกดติดตามให้แด่ ให้กำลังใจกันเนาะ พุ้น กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน แล้วใผอยากสนับสนุนก็กดได้ ส่งดาวมาได้ ตอนแรกๆ เขาว่าสิลวกข้าวปุ้นเลย พอมีเส้นข้าวปุ้น ก็เครื่อง กินแบบไข่ลูกลองเบิ่ง อยากไลฟ์เด้เจ้า อยากไลฟ์ลงนำเจ้าลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด แต่เน็ตบ่ได้ มันยังกินแซ่บปานนี้เนาะ ซื้อมานึ่งเองเด้อ ไข่สดๆ ไปซื้ออยู่บ่อนมาเลย ซื้อเอาจับเอาก้นเป็ดเลยนะ ครับผม แม่มันไข่ออกมาจับเอาเลย มันจึงสด แล้วก็มานึ่งเอง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ ໃຫ້ດາວເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈກັນເດີ. ຂ້ອຍຢາກໄລຟ໌ສົດຂະໜາດເລີຍ. ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຊິເລີ່ມຕົ້ນບ່ອນໃດ ນຶກບໍ່ໄດ້. ມື້ນີ້ນະ ຂ້ອຍພະຍາຍາມເຂົ້າໄລຟ໌ນີ້ປະມານສີ່ຫ້າເທື່ອ ແຕ່ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້. ປ້າເດ້ເຈົ້າ ແຊບສຸດເລີຍ. ໜ່ວຍທີສາມແລ້ວເດ້ນີ້ນະ ເບິ່ງ ໜ່ວຍທີສາມແລ້ວ ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງເດີ. ແລ້ວກໍນີ້ ແລ້ວກໍນີ້ ແຈ່ວ ແຈ່ວນີ້ ເວົ້າເລື່ອງແຈ່ວສົ້ມເດີ ໃຜຕຳແຊບກໍແຊບເດີ ແຕ່ສຳລັບຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍວ່າຂ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງແລ້ວໄປ. ປູນ ໂອ້ ຍົວໆ ພີ່ນ້ອງ ປູນ ວ້າ ຮ້ອນອີກເດ້ນີ້ ທັງເຜັດທັງຮ້ອນເດ້ນີ້. ຂໍເປົ່າກ່ອນເດີ ເພາະວ່າຂ້ອຍໜຶ້ງໃໝ່ໆ ນີ້. ພີ່ນ້ອງ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ກິນນຳຂ້ອຍເດ້ເນາະ. ສຸດ. ຜັກແຂງ ຫອມເປົາ. ແຊບແຮງ. ລົດສະມັນຕັນ ເຜັດພ້ອມ. ຜັກຂະ ມ່ວນ ມ່ວນ ຕຸ້ຍ. ເອົາຕົວແກະຊະນະ ເອົາຕົວທີ່ເຮົາແກະແລ້ວຊະ.
โอ้ ไขมันสิบ่ขึ้นบ่ไทเจ้ามื้อแลง มันหลายหน่วยแล้วเด้อนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ ไขมันขึ้นแท้ๆ มื้อแลงนี่ มันสามสี่หน่วยแล้วเด้ นี่ คือว่าแล้วเนาะ กินของแซ่บแล้วก็บ่อยากเซา จ้ะ อ๋อ ยั่วๆ โอ้ โอ้ ตายละ ของแท้ ของแท้มัน เลิศ เลิศที่สุด โปรตีนขนาดนี้ งานนี้มีตังค์ส่งแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อเจ้าเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ให้ค่อยได้หันใจเด้อเจ้าเอ้ย เป็นกำลังใจให้ค่อย พวกค่อยได้มีแฮงเฮ็ดคลิปเด้อ หลายหน่วยแล้วเด้อเจ้า ต้องสูงขึ้นเนี่ย เปิดหน่วยแม่ๆ ให้เบิ่งเลย ยังฮ้อนอยู่ ยังฮ้อน โอ้ย ขอซดน้ำก่อน โอ้ย ขอโทษขออภัยกับคนที่บ่กิน แต่สำหรับข้อย ນີ້ ບໍ່ມີຫຍັງທີ່ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້ໃນໂລກນີ້ ກິນໄດ້ເບິດທຸກຢ່າງພຸ້ນ. ເລີດ ໂຕສຸດທ້າຍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດ້ ມັນຊິໄດ້ຫາຢາລົດຕັງສົ່ງ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ຝາກກົດໄລ ຝາກກົດແຊ ຝາກກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈຂ້າພະເຈົ້າເດີ. ເລີດ. ແຊບ.